คนที่เกิดราศีมังกร ราศีมีน และราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตาจะเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนและเข้มข้น มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งโอกาสทางทรัพย์สินและความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้สติปัญญาและการจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อรับผลประโยชน์ให้เต็มที่ สำหรับท่านทั้งสามราศี พลังหลักของปีนี้คือ การเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ดังนั้น หากเคยเตรียมตัว วางแผน และตั้งใจมาก่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ผลตอบแทนเริ่มชัดเจนจนรู้สึกได้ การงาน ธุรกิจและการงานของทั้งสามราศี มีโอกาสได้รับงานใหญ่ โครงการสำคัญ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง และทักษะการจัดการ มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วน แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ให้คำนวณความเสี่ยงก่อนลงมือ คนที่ทำงานประจำจะพบช่องทางสร้างรายได้เสริมที่สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะตัว ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเป็นชุด และอาจต้องรับมือกับงานที่มากขึ้นจนต้องจ้างคนช่วย หรือวางระบบให้แข็งแรง การสื่อสารสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเงินกระแสเงินไหลเข้าสบายๆ หากไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป จะมีเงินออมและโอกาสลงทุนที่ให้ผลดี เงินก้อนใหญ่มีโอกาสมาตามจังหวะ เช่น ได้โบนัส ค่าตอบแทนพิเศษ หรือรายได้จากการขายทรัพย์สินเก่า อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว หรือเพื่อการรักษาภาพลักษณ์ พึงระวังการลงทุนที่ดูดีเกินจริงหากมีข้อเสนอการลงทุนให้ตรวจสอบให้ละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การวางแผนการเงินระยะยาวในปีนี้จะให้ผลคุ้มค่า ให้จัดสรรเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายไว้เสมอ สุขภาพ ร่างกายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและความเครียด การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ การดูแลระบบย่อยและการดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยลดปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อาจขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ผู้สูงอายุควรตรวจสุขภาพประจำปี และระวังเรื่องความดันและระบบหัวใจ คนที่มีประวัติภูมิแพ้หรือปัญหาเรื้อรัง ควรไม่ละเลยการรักษาตามนัด ตรวจร่างกายเมื่อรู้สึกผิดปกติเล็กน้อย อย่าฝืนร่างกาย เพราะการดูแลตอนแรกจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงินในระยะยาว ความรัก สำหรับผู้มีคู่ความสัมพันธ์จะได้ลึกซึ้งและมั่นคงขึ้น หากทั้งสองฝ่ายพร้อมสื่อสารและปรับจูนกัน จะก้าวข้ามอุปสรรคได้ง่าย คนโสดมีโอกาสพบคนที่มองโลกในมุมใกล้เคียงกัน แต่ควรให้เวลาเรียนรู้กันก่อนตัดสินใจผูกมัด ความรักในปีนี้เน้นความจริงจังมากกว่าความโรแมนติกชั่วคราว หากอยากให้ความสัมพันธ์ยาวนาน ให้สร้างพื้นฐานด้านความเชื่อใจ และการจัดการเรื่องการเงินร่วมกันให้ชัดเจน การไหว้พระและการเสริมดวง การทำบุญสม่ำเสมอจะช่วยเสริมพลังกายใจ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมาในรูปแบบที่เหมาะสม สำหรับทั้งสามราศี แนะนำการถวายสังฆทาน ถวายยารักษาโรค ถวายอาหารพระสงฆ์เป็นประจำ ทำบุญลงศพหรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้จะส่งผลดีเป็นพิเศษ การถือศีลฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจมั่นคง จัดการกับการตัดสินใจที่สำคัญได้อย่างชัดเจน การจุดธูปเทียนในวันที่สำคัญทางศาสนา และระลึกถึงพระรัตคนที่เกิดราศีมังกร ราศีมีน และราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตาจะเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนและเข้มข้น มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งโอกาสทางทรัพย์สินและความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้สติปัญญาและการจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อรับผลประโยชน์ให้เต็มที่ สำหรับท่านทั้งสามราศี พลังหลักของปีนี้คือ การเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ ดังนั้น หากเคยเตรียมตัว วางแผน และตั้งใจมาก่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ผลตอบแทนเริ่มชัดเจนจนรู้สึกได้ การงาน ธุรกิจและการงานของทั้งสามราศีมีโอกาสได้รับงานใหญ่ โครงการสำคัญ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง และทักษะการจัดการ มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วน แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ให้คำนวณความเสี่ยงก่อนลงมือ คนที่ทำงานประจำจะพบช่องทางสร้างรายได้เสริมที่สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะตัว ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเป็นชุด และอาจต้องรับมือกับงานที่มากขึ้นจนต้องจ้างคนช่วย หรือวางระบบให้แข็งแรง การสื่อสารสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเงิน กระแสเงินไหลเข้าสบายๆ หากไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป จะมีเงินออมและโอกาสลงทุนที่ให้ผลดี เงินก้อนใหญ่มีโอกาสมาตามจังหวะ เช่น ได้โบนัส ค่าตอบแทนพิเศษ หรือรายได้จากการขายทรัพย์สินเก่า อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว หรือเพื่อการรักษาภาพลักษณ์ พึงระวังการลงทุนที่ดูดีเกินจริง หากมีข้อเสนอการลงทุนให้ตรวจสอบให้ละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การวางแผนการเงินระยะยาวในปีนี้จะให้ผลคุ้มค่า ให้จัดสรรเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายไว้เสมอ สุขภาพ ร่างกายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและความเครียด การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ การดูแลระบบย่อยและการดื่มน้ำให้เพียงพอ จะช่วยลดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ผู้สูงอายุควรตรวจสุขภาพประจำปี และระวังเรื่องความดันและระบบหัวใจ คนที่มีประวัติภูมิแพ้หรือปัญหาเรื้อรัง ควรไม่ละเลยการรักษาตามนัด ตรวจร่างกายเมื่อรู้สึกผิดปกติเล็กน้อย อย่าฝืนร่างกาย เพราะการดูแลตอนแรกจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงินในระยะยาว ความรักสำหรับผู้มีคู่ความสัมพันธ์จะได้ลึกซึ้งและมั่นคงขึ้น หากทั้งสองฝ่ายพร้อมสื่อสารและปรับจูนกัน จะก้าวข้ามอุปสรรคได้ง่าย คนโสดมีโอกาสพบคนที่มองโลกในมุมใกล้เคียงกัน แต่ควรให้เวลาเรียนรู้กันก่อนตัดสินใจผูกมัด ความรักในปีนี้เน้นความจริงจังมากกว่าความโรแมนติกชั่วคราว หากอยากให้ความสัมพันธ์ยาวนาน ให้สร้างพื้นฐานด้านความเชื่อใจ และการจัดการเรื่องการเงินร่วมกันให้ชัดเจน การไหว้พระและการเสริมดวง การทำบุญสม่ำเสมอจะช่วยเสริมพลังกายใจ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมาในรูปแบบที่เหมาะสม สำหรับทั้งสามราศี แนะนำการถวายสังฆทาน ถวายยารักษาโรค ถวายอาหารพระสงฆ์เป็นประจำ ทำบุญลงศพหรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้จะส่งผลดีเป็นพิเศษ การถือศีลฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจมั่นคง จัดการกับการตัดสินใจที่สำคัญได้อย่างชัดเจน การจุดธูปเทียนในวันที่สำคัญทางศาสนา และระลึกถึงพระรัต
คนที่เกิดในสามราศีนี้ ราศีมังกร ราศีเมถุน และราศีกุม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จงเตรียมรับข่าวดีไว้ให้มั่น เพราะภาพรวมของดวงชะตาในปีนี้ส่งสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านทรัพย์และโอกาส การเงินไหลเข้าต่อเนื่องอย่างไม่คาดฝัน รายรับจากหลายช่องทางจะเข้ามาทับซ้อนกัน ทำให้มีความมั่นคงขึ้นอย่างรวดเร็ว การลงทุนที่เคยลังเลจะเริ่มให้ผลตอบแทน และบางครั้งโชคลาภแบบไม่คาดคิดจากการติดต่อ มิตรสหาย หรือโอกาสที่เข้ามาทางงานเสริม จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา จงวางแผนรับมือไว้บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลเกินไป เพราะถึงแม้เงินจะมาเร็วไปเร็ว แต่ปีนี้โอกาสสร้างฐานะให้ยั่งยืนมีอยู่จริง ขอให้รักษาความรอบคอบในการเซ็นสัญญา ตรวจสอบรายละเอียดก่อนตัดสินใจใหญ่ และแบ่งเก็บสำรองไว้บ้างเพื่อกันเหตุฉุกเฉิน ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการขยับขยายและรับผิดชอบงานที่มีมิติใหม่ๆ หากเป็นเจ้าของกิจการจะมีสายงานใหม่หรือพันธมิตรที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้ร่วมงานและคนรอบข้าง เพราะความสำเร็จจะมาจากการร่วมแรงร่วมใจ ในตำแหน่งพนักงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้น หรือได้ค่าตอบแทนเพิ่มสำหรับคนที่แสดงความสามารถจริงจัง อย่าอายที่จะขอเพิ่มบทบาทหรือเสนอโครงการใหม่ แต่ต้องรักษาความสุภาพและความเป็นมืออาชีพไว้ ความสำเร็จจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ควรจัดสรรเวลาให้ดี ไม่ทำงานจนละเลยสุขภาพ ด้านการเงินแม้ภาพรวมดี แต่ต้องระวังกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยความตื่นเต้นชั่วคราว เพราะมีแนวโน้มอยากใช้จ่ายใหญ่เมื่อมีเงินเข้ามา จงตั้งงบประมาณ แยกบัญชีออมและลงทุนให้ออก เพื่อให้เงินที่เข้ามาต่อเนื่องกลายเป็นความมั่งคั่งระยะยาว การลงทุนที่ควรระวังคือการเสี่ยงที่เร้าใจเกินไป หรือคำชวนจากคนรู้จักที่ขาดความโปร่งใส ให้ตรวจสอบข้อมูลให้แน่นก่อน และหลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินก้อนใหญ่ โดยไม่มีสัญญาหรือหลักฐาน สุขภาพในปีนี้จัดว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ถึงแม้พลังชีวิตจะดูดี แต่ความเหนื่อยจากการทำงานหนัก และการเดินทางบ่อย อาจทำให้ร่างกายอ่อนแรงได้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายเบาๆ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ หากมีโรคประจำตัวควรหมั่นตรวจเช็คตามนัด อย่าเพิ่งละทิ้งการรักษาเพราะคิดว่าดีกว่าแล้ว ในบางช่วงอารมณ์อาจขึ้นลงง่าย ให้หาวิธีผ่อนคลาย เช่น ฝึกหายใจ นั่งสมาธิ หรือใช้เวลาพักกับคนที่เข้าใจ ความรักปีนี้สดใสสำหรับคนโสดที่กล้าเปิดใจ คุณจะได้พบกับคนที่มีแนวคิดแปลกใหม่ และกระตุ้นให้คุณเติบโต หากต้องการความสัมพันธ์ยั่งยืน อย่ามองแค่ความตื่นเต้นชั่วคราว ให้สังเกตความสม่ำเสมอและความจริงใจของอีกฝ่าย สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เหมาะที่จะสานฝันร่วมกัน หรือพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน แต่ต้องระวังคำพูดที่รุนแรงในช่วงอารมณ์ขึ้นสูง ควรเลือกเวลาและบริบทที่เหมาะสม เมื่อต้องคุยเรื่องสำคัญ การฟังมากกว่าพูดจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การไหว้พระและการพึ่งพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะส่งผลดีต่อดวงชะตาในปีนี้ การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการถวายสังฆทาน ปล่อยปลา ปล่อยนก
คนที่เกิดในสามราศีนี้ ราศีมังกร ราศีเมถุน และราศีกุม ในปี สองพันห้า
ร้อยหกสิบแปด จงเตรียมรับข่าวดีไว้ให้มั่น เพราะภาพรวมของดวงชะตาในปีนี้ส่งสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านทรัพย์และโอกาส การเงินไหลเข้าต่อเนื่องอย่างไม่คาดฝัน รายรับจากหลายช่องทางจะเข้ามาทับซ้อนกัน ทำให้มีความมั่นคงขึ้นอย่างรวดเร็ว การลงทุนที่เคยลังเลจะเริ่มให้ผลตอบแทน และบางครั้งโชคลาภแบบไม่คาดคิดจากการติดต่อ มิตรสหาย หรือโอกาสที่เข้ามาทางงานเสริม จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา จงวางแผนรับมือไว้บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลเกินไป เพราะถึงแม้เงินจะมาเร็วไปเร็ว แต่ปีนี้โอกาสสร้างฐานะให้ยั่งยืนมีอยู่จริง ขอให้รักษาความรอบคอบในการเซ็นสัญญา ตรวจสอบรายละเอียดก่อนตัดสินใจใหญ่ และแบ่งเก็บสำรองไว้บ้างเพื่อกันเหตุฉุกเฉิน ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการขยับขยายและรับผิดชอบงานที่มีมิติใหม่ๆ หากเป็นเจ้าของกิจการจะมีสายงานใหม่หรือพันธมิตรที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้ร่วมงานและคนรอบข้าง เพราะความสำเร็จจะมาจากการร่วมแรงร่วมใจ ในตำแหน่งพนักงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้น หรือได้ค่าตอบแทนเพิ่มสำหรับคนที่แสดงความสามารถจริงจัง อย่าอายที่จะขอเพิ่มบทบาทหรือเสนอโครงการใหม่ แต่ต้องรักษาความสุภาพและความเป็นมืออาชีพไว้ ความสำเร็จจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ควรจัดสรรเวลาให้ดี ไม่ทำงานจนละเลยสุขภาพ ด้านการเงินแม้ภาพรวมดี แต่ต้องระวังกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยความตื่นเต้นชั่วคราว เพราะมีแนวโน้มอยากใช้จ่ายใหญ่เมื่อมีเงินเข้ามา จงตั้งงบประมาณ แยกบัญชีออมและลงทุนให้ออก เพื่อให้เงินที่เข้ามาต่อเนื่องกลายเป็นความมั่งคั่งระยะยาว การลงทุนที่ควรระวังคือการเสี่ยงที่เร้าใจเกินไป หรือคำชวนจากคนรู้จักที่ขาดความโปร่งใส ให้ตรวจสอบข้อมูลให้แน่นก่อน และหลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินก้อนใหญ่ โดยไม่มีสัญญาหรือหลักฐาน สุขภาพในปีนี้จัดว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ถึงแม้พลังชีวิตจะดูดี แต่ความเหนื่อยจากการทำงานหนัก และการเดินทางบ่อย อาจทำให้ร่างกายอ่อนแรงได้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายเบาๆ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ หากมีโรคประจำตัวควรหมั่นตรวจเช็คตามนัด อย่าเพิ่งละทิ้งการรักษาเพราะคิดว่าดีกว่าแล้ว ในบางช่วงอารมณ์อาจขึ้นลงง่าย ให้หาวิธีผ่อนคลาย เช่น ฝึกหายใจ นั่งสมาธิ หรือใช้เวลาพักกับคนที่เข้าใจ ความรักปีนี้สดใสสำหรับคนโสดที่กล้าเปิดใจ คุณจะได้พบกับคนที่มีแนวคิดแปลกใหม่ และกระตุ้นให้คุณเติบโต หากต้องการความสัมพันธ์ยั่งยืน อย่ามองแค่ความตื่นเต้นชั่วคราว ให้สังเกตความสม่ำเสมอและความจริงใจของอีกฝ่าย สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เหมาะที่จะสานฝันร่วมกัน หรือพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน แต่ต้องระวังคำพูดที่รุนแรงในช่วงอารมณ์ขึ้นสูง ควรเลือกเวลาและบริบทที่เหมาะสม เมื่อต้องคุยเรื่องสำคัญ การฟังมากกว่าพูดจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การไหว้พระและการพึ่งพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะส่งผลดีต่อดวงชะตาในปีนี้ การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการถวายสังฆทาน ปล่อยปลา ปล่อยนก คนที่เกิดในสามราศีนี้ ราศีมังกร ราศีเมถุน และราศีกุม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จงเตรียมรับข่าวดีไว้ให้มั่น เพราะภาพรวมของดวงชะตาในปีนี้ส่งสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านทรัพย์และโอกาส การเงินไหลเข้าต่อเนื่องอย่างไม่คาดฝัน รายรับจากหลายช่องทางจะเข้ามาทับซ้อนกัน ทำให้มีความมั่นคงขึ้นอย่างรวดเร็ว การลงทุนที่เคยลังเลจะเริ่มให้ผลตอบแทน และบางครั้งโชคลาภแบบไม่คาดคิดจากการติดต่อ มิตรสหาย หรือโอกาสที่เข้ามาทางงานเสริม จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา จงวางแผนรับมือไว้บ้าง แต่ไม่ต้องกังวลเกินไป เพราะถึงแม้เงินจะมาเร็วไปเร็ว แต่ปีนี้โอกาสสร้างฐานะให้ยั่งยืนมีอยู่จริง ขอให้รักษาความรอบคอบในการเซ็นสัญญา ตรวจสอบรายละเอียดก่อนตัดสินใจใหญ่ และแบ่งเก็บสำรองไว้บ้างเพื่อกันเหตุฉุกเฉิน ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการขยับขยายและรับผิดชอบงานที่มีมิติใหม่ๆ หากเป็นเจ้าของกิจการจะมีสายงานใหม่หรือพันธมิตรที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้ร่วมงานและคนรอบข้าง เพราะความสำเร็จจะมาจากการร่วมแรงร่วมใจ ในตำแหน่งพนักงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้น หรือได้ค่าตอบแทนเพิ่มสำหรับคนที่แสดงความสามารถจริงจัง อย่าอายที่จะขอเพิ่มบทบาทหรือเสนอโครงการใหม่ แต่ต้องรักษาความสุภาพและความเป็นมืออาชีพไว้ ความสำเร็จจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ควรจัดสรรเวลาให้ดี ไม่ทำงานจนละเลยสุขภาพ ด้านการเงินแม้ภาพรวมดี แต่ต้องระวังกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยความตื่นเต้นชั่วคราว เพราะมีแนวโน้มอยากใช้จ่ายใหญ่เมื่อมีเงินเข้ามา จงตั้งงบประมาณ แยกบัญชีออมและลงทุนให้ออก เพื่อให้เงินที่เข้ามาต่อเนื่องกลายเป็นความมั่งคั่งระยะยาว การลงทุนที่ควรระวังคือการเสี่ยงที่เร้าใจเกินไป หรือคำชวนจากคนรู้จักที่ขาดความโปร่งใส ให้ตรวจสอบข้อมูลให้แน่นก่อน และหลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินก้อนใหญ่ โดยไม่มีสัญญาหรือหลักฐาน สุขภาพในปีนี้จัดว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ถึงแม้พลังชีวิตจะดูดี แต่ความเหนื่อยจากการทำงานหนักและการเดินทางบ่อย อาจทำให้ร่างกายอ่อนแรงได้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายเบาๆ เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ หากมีโรคประจำตัวควรหมั่นตรวจเช็คตามนัด อย่าเพิ่งละทิ้งการรักษาเพราะคิดว่าดีกว่าแล้ว ในบางช่วงอารมณ์อาจขึ้นลงง่าย ให้หาวิธีผ่อนคลาย เช่น ฝึกหายใจ นั่งสมาธิ หรือใช้เวลาพักกับคนที่เข้าใจ ความรักปีนี้สดใสสำหรับคนโสดที่กล้าเปิดใจ คุณจะได้พบกับคนที่มีแนวคิดแปลกใหม่ และกระตุ้นให้คุณเติบโต หากต้องการความสัมพันธ์ยั่งยืน อย่ามองแค่ความตื่นเต้นชั่วคราว ให้สังเกตความสม่ำเสมอและความจริงใจของอีกฝ่าย สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เหมาะที่จะสานฝันร่วมกัน หรือพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน แต่ต้องระวังคำพูดที่รุนแรงในช่วงอารมณ์ขึ้นสูง ควรเลือกเวลาและบริบทที่เหมาะสม เมื่อต้องคุยเรื่องสำคัญ การฟังมากกว่าพูดจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การไหว้พระและการพึ่งพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะส่งผลดีต่อดวงชะตาในปีนี้ การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการถวายสังฆทาน ปล่อยปลา ปล่อยนก
คนที่เกิดราศีมังกร ราศีมีน และราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตาจะเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนและเข้มข้น มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งโอกาสทางทรัพย์สินและความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้สติปัญญาและการจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อรับผลประโยชน์ให้เต็มที่ สำหรับท่านทั้งสามราศี พลังหลักของปีนี้คือ การเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ ดังนั้น หากเคยเตรียมตัว วางแผน และตั้งใจมาก่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ผลตอบแทนเริ่มชัดเจนจนรู้สึกได้ การงาน ธุรกิจและการงานของทั้งสามราศีมีโอกาสได้รับงานใหญ่ โครงการสำคัญ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง และทักษะการจัดการ มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วน แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ให้คำนวณความเสี่ยงก่อนลงมือ คนที่ทำงานประจำจะพบช่องทางสร้างรายได้เสริมที่สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะตัว ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเป็นชุด และอาจต้องรับมือกับงานที่มากขึ้นจนต้องจ้างคนช่วย หรือวางระบบให้แข็งแรง การสื่อสารสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเงิน กระแสเงินไหลเข้าสบายๆ หากไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป จะมีเงินออมและโอกาสลงทุนที่ให้ผลดี เงินก้อนใหญ่มีโอกาสมาตามจังหวะ เช่น ได้โบนัส ค่าตอบแทนพิเศษ หรือรายได้จากการขายทรัพย์สินเก่า อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว หรือเพื่อการรักษาภาพลักษณ์ พึงระวังการลงทุนที่ดูดีเกินจริง หากมีข้อเสนอการลงทุนให้ตรวจสอบให้ละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การวางแผนการเงินระยะยาวในปีนี้จะให้ผลคุ้มค่า ให้จัดสรรเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายไว้เสมอ สุขภาพ ร่างกายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและความเครียด การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ การดูแลระบบย่อยและการดื่มน้ำให้เพียงพอ จะช่วยลดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ผู้สูงอายุควรตรวจสุขภาพประจำปี และระวังเรื่องความดันและระบบหัวใจ คนที่มีประวัติภูมิแพ้หรือปัญหาเรื้อรัง ควรไม่ละเลยการรักษาตามนัด ตรวจร่างกายเมื่อรู้สึกผิดปกติเล็กน้อย อย่าฝืนร่างกาย เพราะการดูแลตอนแรกจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและเงินในระยะยาว ความรักสำหรับผู้มีคู่ความสัมพันธ์จะได้ลึกซึ้งและมั่นคงขึ้น หากทั้งสองฝ่ายพร้อมสื่อสารและปรับจูนกัน จะก้าวข้ามอุปสรรคได้ง่าย คนโสดมีโอกาสพบคนที่มองโลกในมุมใกล้เคียงกัน แต่ควรให้เวลาเรียนรู้กันก่อนตัดสินใจผูกมัด ความรักในปีนี้เน้นความจริงจังมากกว่าความโรแมนติกชั่วคราว หากอยากให้ความสัมพันธ์ยาวนาน ให้สร้างพื้นฐานด้านความเชื่อใจ และการจัดการเรื่องการเงินร่วมกันให้ชัดเจน การไหว้พระและการเสริมดวง การทำบุญสม่ำเสมอจะช่วยเสริมพลังกายใจ และเปิดทางให้โชคลาภไหลมาในรูปแบบที่เหมาะสม สำหรับทั้งสามราศี แนะนำการถวายสังฆทาน ถวายยารักษาโรค ถวายอาหารพระสงฆ์เป็นประจำ ทำบุญลงศพหรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้จะส่งผลดีเป็นพิเศษ การถือศีลฟังพระธรรมเทศนาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจมั่นคง จัดการกับการตัดสินใจที่สำคัญได้อย่างชัดเจน การจุดธูปเทียนในวันที่สำคัญทางศาสนา และระลึกถึงพระรัตนตรัยจะเสริมความเป็นสิริมงคล สีมงคลประจำปีนี้ที่ช่วยส่ง
คนที่เกิดราศีมังกร ราศีมีน และราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตาจะเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนและเข้มข้น มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งโอกาสทางทรัพย์สินและความสำเร็จ แต่ก็ต้องใช้สติปัญญาและการจัดการอย่างรอบคอบ เพื่อรับผลประโยชน์ให้เต็มที่ สำหรับท่านทั้งสามราศี พลังหลักของปีนี้คือ การเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่เคยลงแรงไว้ ดังนั้น หากเคยเตรียมตัว วางแผน และตั้งใจมาก่อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ผลตอบแทนเริ่มชัดเจนจนรู้สึกได้
การงาน ธุรกิจและการงานของทั้งสามราศีมีโอกาสได้รับงานใหญ่ โครงการสำคัญ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง และทักษะการจัดการ มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือหุ้นส่วน แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ให้คำนวณความเสี่ยงก่อนลงมือ คนที่ทำงานประจำจะพบช่องทางสร้างรายได้เสริมที่สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะตัว ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาเป็นชุด และอาจต้องรับมือกับงานที่มากขึ้นจนต้องจ้างคนช่วย หรือวางระบบให้แข็งแรง การสื่อสารสำคัญมาก อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กน้อยกลายเป็นปัญหาใหญ่ การเงิน กระแสเงินไหลเข้าสบายๆ หากไม่ฟุ่มเฟือยเกินไป จะมีเงินออมและโอกาสลงทุนที่ให้ผลดี เงินก้อนใหญ่มีโอกาสมาตามจังหวะ เช่น ได้โบนัส ค่าตอบแทนพิเศษ หรือรายได้จากการขายทรัพย์สินเก่า อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว หรือเพื่อการรักษาภาพลักษณ์ พึงระวังการลงทุนที่ดูดีเกินจริง หากมีข้อเสนอการลงทุนให้ตรวจสอบให้ละเอียดและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ การวางแผนการเงินระยะยาวในปีนี้จะให้ผลคุ้มค่า ให้จัดสรรเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายไว้เสมอ สุขภาพ ร่างกายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักและความเครียด การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ การดูแลระบบย่อยและการดื่มน้ำให้เพียงพอ จะช่วยลดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจขยายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ผู้สูงอายุควรตรวจสุขภาพประจำปี และระวังเรื่องความดันและระบบหัวใจ คนที่มีประวัติ
ขอปิดท้ายถึงท่านผู้ชมทุกคนด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง ขอให้คำที่ได้ฟังในวันนี้ เป็นเพียงแสงเล็กๆ ที่ช่วยนำทางให้ท่านเห็นโอกาส และเตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามา จงจำไว้เสมอว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดเพียงตัวเลขในบัญชี แต่รวมถึงความสงบในใจ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับคนรอบข้าง และความรู้สึกขอบคุณในทุกสิ่งที่มี เมื่อท่านได้รับสิ่งใดมาด้วยความโชคดี ให้แบ่งปันแก่ผู้ที่ขาดแคลน ไม่จำเป็นต้องมากมาย แต่ให้ด้วยความจริงใจ เพราะการให้แม้เพียงเล็กน้อย จะขยายผลเป็นบุญและความคุ้มครองในชีวิตของท่านเอง การทำบุญ ทำทาน และระลึกถึงคุณของพ่อแม่